กลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังคงเปิดสายดูดวงให้กับคุณผู้ชมอยู่นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาอ่านในคอมเมนต์นะคะ ข้อความเนาะสัก3คำถามแล้วกันนะคะคุณยุพินค่ะเกิดเดือน5ปีฉลูนะคะ วันพฤหัสถามเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะ มีอะไรต้อง
สุขภาพช่วงนี้ของคุณยุพินเนาะ
ระวังไหม คุณยุพินนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะก็กำลังเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ
ระวังเรื่องของความเครียดอาการปวดหัวหน่อยนะคะแล้วก็เรื่องระบบ หายใจหรือหน้าอกอะไรเงี้ยความแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยกรดไหลย้อนก็ได้นะแล้วก็สำคัญเรื่องของ น้ำระบบน้ำความไม่สบายใจความหวั่นใจระบบเลือดอะไรเงี้ยค่ะไปตรวจเช็คสุขภาพหน่อยนะคะคุณยุพิน
ก็อย่างตามที่คุณไหมบอกนะคะ คำถามต่อไปคุณปุ๊กกี้ค่ะ อยากรู้ว่าปีนี้เนี่ย จะได้โชครับเงินแสนเงินล้านบ้างไหมคะ คุณปุ๊กกี้นะ ปีนี้นะคะจะได้รับเงินแสนไหม
ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าได้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ปีหน้าแล้วนะใช่ไหมเนาะเดี๋ยวก็ปีหน้าแล้วอีกไม่กี่เดือนนะจ๊ะ
ปีนี้มันค่อนข้างเหนื่อยหน่อยระวังความที่ ระวังความโลภของเรานิดนึงหมายถึงว่าพอเรารีบอยากจะให้มันได้หรืออะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะได้มาด้วยเงินที่มันไม่ถูกต้องหรือว่ามันจะยิ่งมีอะไรมาขวางทำให้ไม่ได้ทีนี้ไพ่เหมือนอยากให้คุณยุพินปล่อยใจสบายสบายเฮ้ยขอโทษ
ค่ะ คุณปุ๊กกี้ <laughs> เมื่อกี้คุณหมายว่าเอ๊ะเรานึกว่าดูคุณยุพินอยู่คุณหมายว่าแอบสับสนคุณปุ๊ก
ค่ะ คุณปุ๊กกี้ มา ใช่ ขอโทษค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะคุณปุ๊กกี้ก็พยายามหมายถึงว่า
กี้คล้ายๆกัน <laughs>
ช่วงนี้ก็พยายามแบบไปเยียวยาจิตใจตัวเองไปเที่ยวตามธรรมชาติอะไรเงี้ยไปดึงดูดรับพลังงานดีๆเข้ามานะคะช่วงนี้มันขึ้นว่าเราอาจจะเครียดเรื่องเงินหน่อยอาจจะยังไม่ได้แต่ปีหน้าได้นะ
เนาะ แต่ปีหน้าได้นะคะช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าไปพักผ่อนนะคะทำจิตใจให้สบายเพื่อที่ว่าปีใหม่ก็คือปีหน้าเราจะรับเงินเต็มๆเลยนะคะเนาะมาอีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะวันพุธที่
ค่ะ
26 มกราคมค่ะ 2543 นะเรื่องงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
งานช่วงนี้ ชื่ออะไรนะคะโทษทีค่ะ
ชื่อน้องเกดค่ะ ระหว่างที่เราจะเปิดนะคะก็ตอนนี้นะคะกดโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967405569 นะคะ 0967405569 นะคะ
ค่ะงานช่วงนี้นะคะมันขึ้นว่าเราอาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยหน่อยในการจัดการเนาะคือมันแลกมากับความรับผิดชอบของเราในการที่จะต้องดูแลจัดการสิ่งต่างๆเพื่อให้มันผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่าทีเนี้ย ด้วยงานในช่วงนี้ค่ะตัวชื่ออะไรนะคะขออีกรอบ
คุณเกตค่ะ
คุณเกตนะคะก็จะมีเสน่ห์มากขึ้นหมายถึงว่าทำอะไรค่ะเรื่องงานลูกค้าหรือว่าคนรอบข้างหรือเจ้านายอะไรเงี้ยค่อนข้างจะชอบหรือเอ็นดูเราเมตตาเรานะคะมันเลยทำให้ส่งผลให้งานของเราอะจากสิ่งที่เราทำอะค่ะมันเลยทำให้สำเร็จได้เร็วแล้วก็เป็นที่ถูกใจของคนรอบข้างนะคะหมายความว่าช่วงนี้การงานค่อนข้างเปิดนะค่ะ
ตอนนี้การงานค่อนข้างเปิดนะคะก็คือว่าดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะแล้วก็
เอ็นดู
ทำได้ง่ายๆสบายๆเนาะ
ค่ะ
อ่ะมาในระหว่างที่รอสายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะตอนนี้นะคะเราก็กดโทรเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้สายเรายังว่างอยู่นะคะ 0967405569 นะคะโทรเข้ามาได้เลยต้องบอกว่าคุณหมายเนี่ยพร้อมเปิดให้คุณผู้ชมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวระหว่างรอนะคะมาอ่านนะคะคอมเมนต์ต่อไปเลยแล้วกันนะคะเกิดวันเสาร์ครับวันที่9มิถุนายน 2544 คุณ X นะครับอยากดูเรื่องการงานสุขภาพครับ
การงานช่วงนี้ของคุณ X เป็นยังไงนะคะ
เอาการงานก่อนนะคะอันดับแรกเนาะการงานของคุณ X ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ
คุณ X ทำงานเป็น ทำธุรกิจครอบครัวไหมอะคะ มันขึ้นว่าการงานอะมันพอเป็นไปได้ด้วยดีนะหมายถึงว่าการงานนะคะบางทีถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจังเลยไม่มีใครมาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรามากขึ้นแต่ทีเนี้ยระวังเรื่องการทำงานที่ทะเลาะกับคนรอบข้างหมายถึงว่า เรามีเป้าหมายแบบนี้เขาก็มีเป้าหมายแบบเดียวกับเราแต่ความคิดเราทั้งสองคนอ่ะมันไม่เหมือนกันมันเลยทำให้คุยกันแล้วมันไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยต้องระวังเรื่องของความคิดอะไรพวกนี้นะคะแล้วมันอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้
อืม
แต่มองว่า ไพ่มันขึ้นว่าให้พยายามเหมือนยอมรับกันอะยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายเปิดใจให้กว้างขึ้นบางทีอย่าพยายามยึดแต่ของเราอยู่ฝ่ายเดียวเนาะเพื่อลดการปะทะนะคะแล้วมันจะทำให้งานอะมันราบรื่นมากขึ้นค่ะ
อืม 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 แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนาะสุขภาพ
สุขภาพ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ขอดูสุขภาพของคุณ X ในช่วงนี้หน่อยเนาะ
สุขภาพของคุณเอ็กซ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ระวังการทำงานหนักอะค่ะหมายถึงว่าเรื่องของความคิดการใช้ความคิดเยอะแล้วก็การทำงานอาการเมื่อยล้าเจ็บหลังเจ็บตัวหรือสภาพจิตใจเนี่ยหมายว่าเรื่องสภาพจิตใจก็เป็นหลักไพ่ขึ้นว่า
อืม
ให้นอนเยอะๆนะไม่รู้ว่าตอนนี้
พักผ่อนเยอะ
ช่วงนี้คุณ X แบบทำงานจนหนักแล้วไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือเปล่าเพราะว่าอยากให้คุณ
ๆอืม
X พักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วมันจะช่วยทำให้ร่างกายดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะคุณ X ผ่านไปนะคะต่อมาค่ะที่คอมเมนต์ คุณป่านนะคะน่าจะเป็นคุณป่านเนาะ20 มีนาคมค่ะ2546ค่ะเกิดวันพฤหัสบดี ดวงกับเพื่อนร่วมงานดีไหมครับคุณป่านเป็นผู้ชายนะคะ
กับเพื่อนร่วมงานดีไหม
เพื่อนร่วมงานดีไหม
อืม จริงๆอะหมายว่าดีนะ แต่ว่า <laughs> ชื่ออะไรนะคุณป่านเนาะแต่ว่าคุณป่านนะคะหมายถึงว่ามันดีแหละมันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่อาจจะเป็นคุณป่านนี่แหละที่ช่วยเหลือเขามากกว่าหมายถึงว่าเราอาจจะได้รับผลตอบรับหรือกับเพื่อนร่วมงานดีกับเราอ่ะจะเป็นฝ่ายที่คุณป่านอาจจะต้องเข้าช่วยเหลือเขาหรือว่าเสียสละตัวเองในการทำงานช่วยเหลือเขาหรือว่า
คุณป่าน อืม
ทนกับการทำงานหรืออยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะได้รับการตอบรับที่ดีนะหรือเขาจะดีกับเราได้เพราะเราช่วยเหลือเขาดังนั้นพยายามมีเมตตาแล้วก็เปิดใจแล้วก็เขาเรียกว่า ทำใจกว้างเข้าไว้นะคะในการที่จะอยู่ด้วยกันหรือทำงานด้วยกันนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเขาจะคุ้มครองเราหรือช่วยเหลือเราได้ค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ
อ่า อืม ค่ะ อันนี้นะคะ ก็คุณป่านนะคะ จบไปที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาอ่านอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ก่อนที่เราจะเดี๋ยวเราย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่เบอร์ 0967405569 นะคะ เดี๋ยวขออ่านอีกหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะคะ เกิดวันที่ 29 ธันวาค่ะ 2544 วันเสาร์ อันนี้บอกละเอียดมากนะคะ เกิดเวลา ตีหนึ่งครึ่ง ด้วยนะคะ
ค่ะ
นะ มีอะไรจะเตือนเกี่ยวกับในเรื่องอนาคตไหมคะ คุณนาราทิพย์ คุณนาราทิพย์นะคะ เขาเรียกว่ามีอะไรจะเตือนเกี่ยวกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นไหม
อืม
ในช่วงนี้นะ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะคะ
ดูอยากจะเตือนหลายอย่างเนาะ
อ๋อ ให้ขึ้นมาว่าอาจจะต้องเตือนหลายอย่างเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวรอ
เหมือนเขาอยากจะบอกว่าอยากให้ คุณนาราธิปอะค่ะนะพยายามลดความเครียดความกังวลของตัวเองเนาะในสิ่งที่ทำถ้ามีความคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆอะค่ะพยายามหาข้อมูลสิ่งเหล่านั้นให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็ไม่เกิดปัญหานะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราอยากจะทำอะมันยังเรายังรู้ไม่เพียงพอก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ตรงนั้นเพิ่มเติมเนาะเพื่อที่จะได้ทำได้อย่างราบรื่นรู้ลึกรู้จริงนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของสิ่งที่อยากจะเตือนคือพยายามดูแลสุขภาพด้วยบางทีเราอยากจะให้เราประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องความมีอำนาจของเราอ่ะจนบางทีเราอาจจะละเลยในจุดร่างกายของเราดังนั้นพยายามตรวจเช็คร่างกายเสมอๆแล้วก็พยายามเยียวยาจิตใจตัวเองด้วยนะคะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นง่ายๆสบายๆอย่าพยายามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ทุกอย่างมันแบบ
อืม อ่า
ยุ่งเหยิงวุ่นวายอ่ะปล่อยทุกอย่างไปสบายๆแล้วก็ปล่อยวางบ้างนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็อยากให้ ลองเสริมความงามด้วยอย่างเช่นไปตัดผมหรือว่ารู้จักแต่งตัวให้ตัวเองสวยบุคลิกดีขึ้นนะคะมันก็จะช่วยทำให้ส่งเสริมตรงนี้ในเรื่องของบุคลิกหรือการงานให้มันดีขึ้นนะคะ
อ๋อเสริมความงามอืม อืม อ่าโอเคค่ะมา ตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางรายการนะคะโทรเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามารับเลยละกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อทองหล่อค่ะ
คุณทองหล่อนะคะอยู่จังหวัดไหนเอ่ย
จังหวัดประจวบค่ะ
ประจวบนะจ๊ะอันนี้รับชมจากช่องทางไหนคะ
ค่ะ
อันนี้รับชมจากช่องทางไหนเอ่ยทีวีหรือเปล่าคะ เดี๋ยวปิดเสียงในทีวีหน่อยได้ไหมคะมันอาจจะสะท้อนกันแล้วเดี๋ยว ฟังมันชนกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะคุณทองหล่อจากประจวบนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกำลังปิด
ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้คุยกับคุณใหม่ได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณทองหล่ออยากจะทราบเรื่องอะไรคะ
ดูในบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงยุ่งยากกันจัง
ในบ้านเป็นยังไงทำไมยุ่งยากจัง
หมายถึง
มียายมีช่วยกันเล่นสองคนนั่นแหละ
อ๋อ
ดื้อ
ดื้อมีทวดกับเหลนสองคนดื้อ
ดื้อ
11คนหนึ่ง16คนหนึ่ง อย่าไป
อะไรนะคะขออีกรอบได้ไหมคะอีกรอบมันไม่ชัด
เด็ก
เด็ก
เด็กมันดื้ออย่างมันเป็นไรไม่รู้โอ้ทำจะได้ฉันก็อายุ75แล้วมันจะเลี้ยงมันได้เท่าไหร่
โอ้อันนี้เป็นหลานเหรอคะเป็นหลานของ
เล่น
เป็นเหลนเหลนอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
11ก็6ขวบ
11กับ6ขวบโหเป็นช่วงที่กำลังแบบว่าเนาะ
เลี้ยงมาตั้งเกิด
เด็กน้อยกำลังแบบว่าซุกซนอาจจะดื้อเป็นธรรมดานะคะเดี๋ยวรอคุณใหม่เปิดแป๊บหนึ่งนะคะเปิดไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ
อืม มันขึ้น
ดีไม่ดีมันจะฆ่าเราอีก
อะไรนะคะ อะไรนะ
อะไรนะคะคุณทองหล่อเอาอีกรอบ
ว่าดีไม่ดีมันจะฆ่าเราอีกตีมันก็
อ่า
ถ้าตีจะฆ่าตี
อืม
อ๋อ
เอามีด
อารมณ์ร้อน
ไอ้ตัวเล็กอะ
อ๋อื
อ ม
โอ้โหเอาตัวเล็กก่อนเนาะเอา6ขวบก่อนนะคะ
อืไพ่มันขึ้นว่า ปัญหาจริงๆเหมือนเขาต้องการให้เราดูแลเอาใจใส่หรืออะไรแบบมากกว่านี้อะค่ะเหมือนบางอย่างเขาไม่ได้รับการเติมเต็มในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่อะแล้วก็ มันคือว่าทางแก้คือพยายามปรับอารมณ์ของตัวเองด้วยอะค่ะหมายถึงว่าการที่เราจะดูแลเขาอะบางทีไม่ต้องไปตีเขาก็ได้นะเด็กสมัยเนี้ยสามารถคุยหรือพูดอะไรด้วยความเข้าใจมันได้ทีเนี้ยอยากให้คุณทองหล่ออะค่ะปรับอารมณ์ตัวเองให้เย็นสบายๆมีเมตตากับเขาแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันในสิ่งที่เราสามารถทำได้ระวังเรื่องการสื่อสารสื่อสารแล้วไม่เข้าใจกันสื่อสารแล้วคำพูดมันไปเหมือนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งให้เป็นปัญหาสำคัญคือบางทีเราอะเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้หรือเปลี่ยนเด็กไม่ได้เนอะแต่เราวางใจตัวเองได้นะคะคุณทองหล่อตรงที่ว่าเขาเป็นแบบนี้อะแล้วเราจะปรับหาทางแก้ยังไงเราปรับอารมณ์ตัวเองแล้วเขายังเป็นแบบนี้อะแล้วเราปล่อยวางได้ไหมในเรื่องของเขาแต่เราก็พยายามดูแลแล้วก็พยายามช่วยเหลือเขาได้อย่างเต็มที่ของเราต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เหมือนเราอยู่กับเขาเราได้สบายใจขึ้นนะอืม
อืม
อันนี้ตัวใหญ่แล้วที่เบ็ดนะ
แล้วคนตัวใหญ่ละ11
คนตัวใหญ่
คนโต
เอาตะลองว่าอะไรน้อยก็ลงว่าอะไรนี่ก็ลองใจอะไรน้อยก็ลง
อื
ดีก็แล้วชั่วก็แล้ว
ม บอกว่าอะไรนิดหน่อยก็ร้อง
เกิดวันอังคารนะแล้วก็เดือน เดือนอะไรวะเดือน3
ตีก็แล้วโอบก็แล้ว
โอ้โห
อืม
ใช้ก็ดื้อ นี่ทำไงนะบางครั้งอยากจะตายตายผล
โอ้โห ใจเย็นๆเนาะใจเย็น
อ๋อใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างมันมีทางออกแหละค่ะ
อืม
มันขึ้นว่าน้องคนนี้อะค่ะคนโตอะเขาเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบให้ใครบังคับไหม
มันโหไม่ไหว รักก็เก่ง
แบบว่าไม่ไหวอ่ะ
มันขึ้นว่าตัวเขาอะมีความรู้สึกเขาจะไม่ชอบให้ใครมาแบบกดดันเขาอะเขาเป็นคนที่รักค่อนข้างรักอิสระค่ะเขาอยากจะทำอะไรที่มันตามใจตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
sensitive แล้วก็อ่อนไหวมากดังนั้นสิ่งที่จะทำให้แบบอยู่กับเขาได้อะบางทีถ้าเขาอยากทำอะไรก็อ๋อก็ให้เขาทำไปไม่ต้องแบบไปขีดจำกัดหรือกรอบในชีวิตเขามากขนาดนั้นแล้วก็พยายามเรื่องของคำพูดเรื่องของการใช้ความรุนแรงการตีหรือว่าคำพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าลดได้เราก็ลด เพราะสิ่งหนึ่งตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกและสองเราก็ร้อนใจในการที่เราพูดหรือทำแบบนั้นไปมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับเราด้วยเหมือนกันนะคะนั่นขึ้นว่าพยายามหมายถึง พยายามมองโลกกลับด้านอะหมายถึงว่ามองโลกในแง่ดีเข้าไว้สิ่งที่เราเจอทุกวันนี้อะค่ะถ้ามันสร้างความทุกข์ให้กับเราแล้วเราจะมองยังไงหรือจะอยู่กับมันยังไงให้เรามีความสุขได้เราอาจจะเห็นว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้บุคลิกแบบนี้เขามีความคิดแบบนี้พยายามเข้าใจเขาให้มากขึ้นหรือปล่อยวางให้ได้มากขึ้นนะคะสุดท้ายอะอย่างน้อยมันก็จะอยู่กับเขาได้มีความสุขมากขึ้นอะอืม
ฉันก็ทำตัวแย่แล้วฉันก็แก่อายุตั้ง76
อันนี้คุณทองหล่อดูแลคนเดียวเลยเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
76 แล้ว คนเดียวนะกินในเงินพิการก็พิการแล้วก็เงินคนืแก่
อ ม
อ๋อ
ก็เงินพิการแล้ว บัตรประชารัฐขนาดเองเลี้ยงกันอยู่เนี่ย ไหนจะค่าน้ำไหนจะ
อ๋อ
อืม
ค่าน้ำกิน
พิการอันนี้หมายถึงว่าใครพิการนะคะขออนุญาตถาม
กะพิการเอง
อ๋อ
ตัว ยายทวด
อ๋อคุณท้องหล่ออ๋อ เป็นเองก็เลยแบบว่าก็คือดูแล
เดินไหว
มันต้องดูแลเยอะ
ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่มันก็อาจจะเหนื่อยเนาะแล้วก็ไม่มีใครดูแลเราด้วยถูกไหมคะ
อืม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 
ไม่มีเลยที่นั่งร้องไห้คนเดียว
อืม เออต้องเขาเรียกว่าต้อง เออ เป็นมันเป็นสิ่งที่มันแบบต้องเกิดขึ้นเนาะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็
ที่ก็ทำใจ
อย่าไปท้อนะจริงๆแล้วหนูว่าเราอย่าไปท้อนะคะ
บางทีก็ไม่มี
อืม
อืม
จะกินหรอกย่ำน้ำปลาเปื้อให้กินกันตรง
อืม
ก็ไม่เป็นไรไพ่ขึ้นว่า คุณทองหล่ออาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะในการที่ เราต้องดูแลเขาหรือว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อะค่ะขอให้คุณทองหล่ออดทนเข้าไว้นะแล้วก็พยายามทำใจอะเป็นกลางเข้าไว้หมายถึงว่า
อืม
มันจริงๆอะมันเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละแต่มันไม่มีใครที่แบบทำให้เราทุกข์ได้ขนาดนั้นอะอยู่ที่คุณทองหล่อเนาะมันเกิดมีปัญหาอะไรแล้วก็
อืม อืม
เราก็จัดการแก้กันไปแต่ถ้าคุณทองหล่อรู้สึกไม่ไหวจริงๆอะค่ะลองติดต่อหน่วยงานรัฐก็ได้นะคะภาครัฐอะค่ะโทร1300นะ
อืม
ลองติดต่อเขาดูค่ะเผื่อเขาจะช่วยอะไรได้นะคะ
ใช่ค่ะ 1300ค่ะใช่เป็นหน่วยงานของ
1300
ไปติดต่อไปแล้วบ้านพังแล้วแล้วเขาให้มา
ภาครัฐ อา
10,000ให้ 10,000ตอนนี้ก็ไอ้นางแม่มันนางแม่มาจากไหนมัน
อ๋อ
ลักบัตรไปกดเรียมเลยไม่มีเหลือเลย
อ๋อเคยติดต่อไปแล้วกับภาครัฐภาครัฐก็ช่วยมานะตอนนั้นคือ
อืม อืม
เขา
ให้เงินมา
อืมอืม
ช่วยมา
10,000
อืม
แล้ว
บาทเนาะให้เงินมา 10,000บาท
แต่นี่ขอ เขาว่าไอ้มีเด็กกำพร้าที่เราไปเลี้ยงมั้งไหม
อ๋อ
ยกให้แต่นี่เขาว่าเอาแต่ผู้
อ๋อ
อืม
หญิง
เพราะว่าก็คือว่าคุณแม่ก็ไม่ได้มาดูแลเหลนด้วยอะไรอย่างงี้
ไม่มีมาเยี่ยมแล้วมีแต่คน
อ๋อก็คือว่า
เงินคนแก่เงินคนแก่ก็เอา2
อืม
เดือนแล้ว2
อืม
เดือนแล้วกินข้าวคลุกน้ำปลากันอยู่
อ๋อื
อ ม
เนาะลองอีกทีนะคะลองอีกทีลองโทรหาหน่วยงานของภาครัฐนะคะอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะ1300ลองอีกสักรอบหนึ่งนะก็เป็นกำลังใจให้คุณ
อืม
ให้คุณยายแล้วกันนะอะเนาะ
ทองหล่อ อืม
สู้สู้
กลัวเขาเอ็ดเอาอะ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
กลัวเขาเอ็ดอันนี้โทรบ่อยๆเมื่อต้นปีนี่เองก็ให้มา
อ๋อ
อืม
อ๋อลองอีกสักรอบหนึ่งเราแบบว่าลองแบบอธิบายเหตุผลแล้วก็หลักความเป็นจริงที่เราเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้อีกสักครั้งเผื่อเขาอาจจะแบบเห็นใจเนาะแล้วก็ช่วยเนาะเชื่อว่าอาจคือว่าคนไทยด้วยกันนะคะคือน้ำใจเรามีกันอยู่แล้วเนาะอ่ะ
อืม อืม อืม
โอเคนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ
จะคอยเงินน่ะไอ้เงินหมื่นอยู่นะ
อืม
จ้าวันนี้ขอบคุณนะคะ
เหนื่อย
จ้า สวัสดีค่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าใครที่กำลังท้อหรือว่าทุกข์ใจอยู่นะคะก็สู้ๆนะคะเดินหน้าต่อไปนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปนะคะก็คือทุกคนเนี่ยต้องการกำลังใจกันเท่านั้นเนาะกำลังใจคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะรออีกหนึ่งสายสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้เวลาเราก็ใกล้หมดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโทรมาได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ0967405569นะจ๊ะ
อืม มาแล้ว
อ่ะอีกหนึ่งสายสุดท้ายนะคะ มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อแซนครับ
คุณแสนนะคะอยู่จังหวัดไหนจ๊ะ
อยู่ปทุมธานีครับผม
อ่าอันนี้รับชมจากช่องทางไหนคะ
เฟซบุ๊กครับ
อ่าเดี๋ยวคุยกับคุณใหม่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยากทราบเรื่องอะไรคะ
พอดีอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของที่บ้านนะครับว่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคธุรกิจที่บ้านของคุณแซนหรือแซมนะ
ครับ แซน
แซ
แซนนะ
ครับแซน
น
คะจะเป็นยังไงเนอะ
คุณแซน
ครับผม
ระหว่างที่รอนะคะธุรกิจทางบ้านของคุณแซนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้ รอสักครู่นะคะ
อืมสักครู่นะคะ
ครับ
วันนี้เราใช้ไพ่เขาเรียกว่าหลายสำรับเลยนะคะวันนี้เอามาเปิดให้กับคุณผู้ชมเนี่ยจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม อันนี้คุณแซนทำกับคนอื่นภายในครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือฮึ มองว่าภายในปีนี้อะค่ะมันก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะในธุรกิจที่บ้านมันจะมีการที่เรายังต้องช่วยเหลือกันอยู่หรือว่าอาจจะได้ผลตอบรับจากลูกค้าจะมีข่าวดีๆอะไรเข้ามานะแต่พยายามอย่าคาดหวังเยอะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราหวังมาก แต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเลยคือมันมีเข้ามาแต่บางทีถ้าเราคาดหวังเออมันน่าจะได้มากกว่านี้บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นดังนั้นพยายามมองในแง่ดีของมันกับสิ่งที่เข้ามา ส่วนในปีหน้ามองว่าดีนะคะเรื่องการเงินค่อนข้างดีเลยมีเงินแบบให้มาหมุนได้ใช้ส่วนอื่นด้วยพอ balance ไปได้สถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายนะคะหมายเลยอยากให้อดทนไปหน่อยช่วงนี้แล้วก็พ่าอยากจะแนะนำว่าให้พยายามทำงานร่วมกันนะคะประสานพลังงานช่วยเหลือกันและกันแล้วก็ถ้าเจอปัญหาอะไรอะค่ะในจุดที่เรารู้สึกว่าทำงานตรงนี้มันมีปัญหาพยายามแก้ให้มันถูกอย่าให้มันผิดเป็นครั้งที่สองแล้วก็พยายามเหมือน
ครับ
ทำงานกับใครหรือกับเขาอะค่ะปรารถนาดีต่อกันไว้แล้วมันจะทำงานกันด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วในตัวธุรกิจเนี้ยสิ่งที่ทำอะมันจะดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นนะคะลอง มีได้ บูชาพญานาคหรืออะไรไหม
เอ่อไม่ได้บูชาครับมีแต่เป็นพระพิฆเนศครับ
อ๋อมีพระพิฆเนศ
ครับ
มีเคยไปสัญญาหรือบนบานอะไรไว้ไหมคะ
น่าจะไม่มีครับตอนนี้
อือฮึไม่เป็นไรค่ะก็มันขึ้นว่าถ้าถามว่าบูชาพระพิฆเนศท่านช่วยได้ไหมได้อยู่นะคะแล้วก็
ครับ
เออ ลองไปไหว้อยู่ปทุมมันมีวัดที่เป็นพญานาควัดอะไรนะที่อยู่แถวปทุมอ่ะมีใช่ไหมคะ
มีครับน่าจะคลอง
ลองไปไหว้ ลองไปไหว้ขอพรท่านก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็เจ้าที่หมายถึงว่า
ครับ
มันขึ้นว่าพยายามกรวดน้ำให้เจ้าที่บ่อยๆนะคะ
อืม
ขอเรื่องให้ท่านช่วยเรื่องงานเรื่องทุกอย่างให้มันราบรื่นแล้วก็เรื่องพญานาคลองไปขอท่านด้วยก็ดีค่ะแต่ว่าก่อนไปขออะไรอย่างเงี้ยเวลาก่อนที่เราจะขอพรอะไรอะค่ะพยายามแผ่บุญให้ท่านก่อนเนาะว่าแบบบุญที่ลูกเคยทำมานู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ย
ครับ
อุทิศให้ท่านนะคะมีบุญบารมีขึ้นไปแล้วก็ขอท่านเมตตาประทานพรให้ลูกเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยให้สำเร็จนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะแต่มองว่าปีหน้าจะดีนะปีนี้ก็ดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้อย่าง
ครับ
อืม
ที่เราหวังมากค่ะ
อา
อ๋อก็คือเริ่มต้นจากปีหน้าเป็นต้นไปแต่ก็ตอนนี้ก็คือประคองตัวไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ดูประคองตัวไปได้อืม
อืม อ่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะคุณแซน
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเราดูเพลินมากเลยจนตอนนี้เวลาล่วงเลยไปแล้วนะคะ
อ่า
อ่ะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าการดูดวงสดๆของเรานะคะเดี๋ยวให้คุณไหมนะคะฝากช่องทางการติดตามให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็สามารถติดตามใหม่ได้นะคะที่เบอร์ 0935166956 ค่ะทั้งเบอร์โทรแล้วก็ LINE ก็ add เบอร์นี้ได้นะคะหรือว่า Facebook เปมิกาสมาวีค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะติดตามนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็มี โมมินนะคะโมมิน snack นะคะให้คุณใหม่นะคะกลับไปทานเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามอบให้คุณใหม่นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณใหม่เอาวางไว้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
โอเควันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะที่มาให้เคล็ดลับดีๆนะคะแล้วก็มาดูดวงกับคุณผู้ชมแฟนรายการของเรานะคะฝากติดตามรายการสารพันศาสตร์ด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาบ่าย
ขอบคุณค่ะ
2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะทางช่อง PSI 76 นะคะหรือว่าช่อง YouTube Facebook V6 TV สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ